สวัสดีทุกทุกท่านนะฮะ ตาเทพนะครับ ช่อง Green zone Investor นะครับ วันนี้เราก็ วันที่เก้านะ วันที่เก้าเดือนหกนะครับ ตลาดปิดเรียบร้อยแล้วนะฮะ เวลา สี่ทุ่มสี่สิบนาทีนะครับ ก็สรุปของวันนี้นะครับ จาก ที่ผมเข้าซื้อตัวตัวคอ ก็ขาย ขายในช่วงนี้นะฮะ ช่วงที่ จากตรงนี้เนาะเมื่อเช้า ที่หุ้นมันมันทิ้งตัวลงมานะครับ ถึงลงมาจุดนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ยมันมันกลับขึ้นมานะครับ กลับขึ้นมาตรงนี้นะ นะครับ กลับขึ้นมาโซนนี้ ในโซนนี้เนี่ย ที่ผมขาย ขายตัวนี้ คอ ดี ดับเบิลยู นะครับ ก็ได้กำไรมาสองร้อยสิบเก้าบาท นะครับ หลังจากนั้นพอขายปุ๊บเนี่ย ผมก็เข้าซื้อตัวนี้ทันที นะ ตัวพัด ดี ดับเบิลยู นะครับ ผมเข้าซื้อตัวนี้ปุ๊บ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเข้าซื้อโซนนี้นะครับ มันก็ลงยาวนะ ลงฟืดมาทีนี้ผมก็เลย ขายไปนะ ก็ขายออกนะ ก็ได้กำไรมาสามร้อยเจ็ดสิบสามบาทนะครับ ก็รวมเป็นหกร้อยนะ ทีนี้เนี่ย พอขายเสร็จผมเนี่ย คิดว่า มันถึงตรงนี้แล้วมันจะกลับตัวผมก็เลยเข้าซื้อเข้าซื้อคอ นะครับ ปรากฏว่ามันลงต่อนะ ลงต่อมานี่เลยนะครับ พอลงมานี่ก็เลยทำให้ช็อตไป พันกว่าบาทนะ เดี๋ยว ก็ต้องมาดูต่อนะครับ ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะครับ แต่ ผมคาดว่าพรุ่งนี้น่าจะขึ้นต่อนะครับ น่าจะอันนี้คือจบแล้ว เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ย คาดว่า จะขึ้นต่อนะครับ ทำเป็นจะเป็นขึ้นห้าละ ครับผม เอาละวันนี้เราก็มาทำคลิปต่อจากเมื่อคืนนะครับสิบนะครับ เวลาเก้าโมงครึ่งนะ วันนี้นะครับผมก็มองว่า จะขึ้นนะครับ จะขึ้นต่อนะฮะ จะขึ้นเพื่อทำ ทำคลื่นห้านะครับ วันนี้เนี่ยเปิดตัวเนี่ยอาจจะย่อนิดหน่อยนะครับ ย่อมาโซนนี้เส้นนี้นะ นี่นะ โซนโซนเส้นเขียวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เป็นเขียวทึบนะ อันนี้ผมมองแบบนี้นะครับ อาจจะย่อมา เส้นนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะขึ้น ขึ้นมาเนี่ย คันนี้มันจะขึ้น เดี๋ยวนะครับ จะเป็นโซนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เป็น เส้นปะก่อน โซนนี้นะครับ สีเขียว อันนี้ผ่านแน่นอน อ่าสองโซนนี้นะครับ อันนี้สองโซนนี้ แล้วก็ถ้าผ่าน ก็เส้นแดง อ่า นี่ตรงนี้นะครับ วันนี้นะ ถ้าเปิดมาอาจจะย่อนิดหน่อยนะครับ ถ้าย่อ ถ้าหลุดเส้นเขียวนี้นะครับ ก็จะลงยาวมาเส้นแดงเลย วันนี้นะครับ แต่ถ้าลงมาแตะเส้นเขียวแล้วกลับขึ้นไปเนี่ย มันจะมาถึงสอง สองเส้นปะนี้ ช่วงแรกนะครับ ถ้าผ่าน สองเส้นปะนี้ขึ้นไปได้เนี่ย มันจะขึ้นมาเส้น เส้นนี้เลย นะครับ มันจะมามันนี้ก่อน เส้นปะแดงก่อน ถ้าผ่านเส้นปะแดงนี้ขึ้นมาได้ มันถึงจะขึ้นมาเส้นทึบแดงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย จะวิ่งผมคาดว่าจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้นะครับ จากเขียว ขึ้นมานี่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย หุ้นย่อผมจะเข้าซื้อฝั่งคอ ดี ดับเบิลยู ไว้นะครับ แล้วก็รอมาขายโซนข้างบนนะ แต่ถ้าหลุดเส้นนี้ก็ต้องคัดนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมซื้อไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานนะ เป็นการ ซื้อผิดจังหวะนะครับ ก็ช็อตพันกว่าบาทนะ แต่ยังไม่ได้ขายนะครับ เดี๋ยวรอดูสถานการณ์วันนี้ ตอนซื้อเนี่ย ซื้อโซนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องรอให้มันกลับขึ้นมาจนผ่านนะครับ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ซื้อเช้านี้เนี่ยให้รอ ดูได้เลยนะครับว่ามันจะหลุด แนวเส้นเขียวทึบนี้ไหมนะ ซึ่งถ้ามันหลุด ผมก็ต้องคัดเหมือนกันนะครับ อาจจะช็อตอีกพันกว่าบาทนะวันนี้ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตอนนี้ ส่วนปตท.นะครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะฮะ สามสิบเก้า นะ วันนี้อาจจะลงต่ออีกหน่อยนะครับ ประมาณ สามสิบแปด บาทในโซนนี้นะ ใครอยากได้ก็ เตรียมตัวเข้าซื้อได้นะครับ พอซื้อโซนนี้เสร็จก็จะกลับขึ้นไปเป็นอีกรอบนะครับ ผมมองอย่างนี้นะ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยววันนี้มา ติดตามกันนะครับว่า จะเป็น ยังไงนะครับ